อาคาร Sky Bright Center เนื้อที่ประมาณ 120 ไร่อยู่ในพื้นที่ EEC เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก การออกแบบอาคารเนี่ยขึ้นอยู่กับโจทย์กับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นโจทย์เราก็คือเพื่อเป็น อาคารกลางของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือ PIM โดยมีฟังก์ชันหลักๆก็คือห้องเรียน ห้องแลบ ห้องประชุม Co-working Space พื้นที่นี้นะครับบรรยากาศดีมาก เหมือนเขาใหญ่แต่อยู่พัทยา เราก็ให้โจทย์ทีมออกแบบนะครับว่าเราจะทำไงให้บรรยากาศเนี่ยเหมาะกับภูมิภาคนี้ Tropical Zone ผมจึงให้แนวคิดทีมออกแบบว่าจะต้องแสดงถึงภูผานะ เป็นสีเขียวนะ คือป่าไม้ มีท้องฟ้านะ เพราะฉะนั้นจึงเลือกที่จะออกแบบเป็นอาคารที่ผสมผสานของวัสดุที่สอดคล้องกับท้องถิ่นด้วย เราก็ยังมีการเลือกสรรอิฐท้องถิ่นในภูมิภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ ซึ่งสะท้อนภาพของดินสู่ฟ้า ผ่านอาคารของเรา สอดคล้องกับธรรมชาติ แล้วมีสไตล์ที่ดี อาคารจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัส ในพื้นที่นี้ถูกจำกัดความสูง 12 เมตรเองครับ Sky Bright Center นี่เราทำแค่ 3 ชั้น ตรงกลางเราทำเป็นวอยไม่มีหลังคา มองเห็นท้องฟ้าเลยนะครับ แต่ขอบๆเนี่ยเราก็ใช้หลังคาที่มีวัสดุใสเพื่อกันไม่ให้ฝนสาดเข้าไปสู่อาคารเรียน ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ และต้นไม้ขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นตรง center ของอาคารเนี่ยก็จะให้บรรยากาศป่าหน่อยๆ corridor ทางเดินทะลุ กันตลอด เพราะฉะนั้นลมจะดีมากนะครับ ด้านใดเนี่ยมีแดดมาก ก็จะต้องมี shading ในการบังแดด ด้านในแดดน้อยก็เปิดให้คนที่อยู่ในอาคารได้ชื่นชมธรรมชาติ โดยรวมแล้วก็เหมาะสมกับบรรยากาศที่เราตั้งใจมากๆ เกณฑ์ในการสร้างอาคารเราใช้เกณฑ์อาคารเขียว หรือ Green Building จะไปสอดคล้องกับนโยบายของเครือเจริญโภคภัณฑ์ว่าในปี 2030 เราจะต้องทำ carbon neutral ให้ได้ ในขณะเดียวกันปี 2050 เราจะต้องผ่านเกณฑ์ Net Zero นอกจากความมุ่งมั่น ในการออกแบบ อาคารให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีแล้วเนี่ย เรายังจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วยด้วย แน่นอนครับ เราก็ต้องใช้หลอด LED 100% ควบคู่กับการใช้แสงแดดผ่านวอย ตรงกลางอาคารและแนวแกน X แกน Y ซึ่งให้ทั้งแดดและลม ใช้น้ำ reuse อาคารของเราเนี่ยก็ยังใช้แอร์ระบบ VRF ห้องไหนที่ไม่ได้ใช้หรือใช้ความร้อนต่ำก็จะลดความเย็นลงโดยอัตโนมัติ ถ้าค่าคาร์บอนไดออกไซด์สูง ระบบคาร์บอนไดออกไซด์เซนเซอร์ก็จะจับแล้วก็จะเปิด ventilation ให้มีการนำอากาศดีจากภายนอกเข้ามาทดแทนด้วย ระบบ BAS ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้ระบบการทำงานของอาคารเป็นแบบอัตโนมัติมากขึ้น รางวัล Thailand Energy Award รางวัลอาเซียน Energy Award มีค่าทางความมุ่งมั่นของผู้บริหารพนักงานผู้ใช้อาคาร และความมุ่งมั่นนี้จะกระจายไปสู่ชุมชนรอบข้าง ไปสู่ประเทศชาติและโลกนี้ได้ ถ้าเราเชื่อนะครับว่าความมุ่งมั่นของการทำสิ่งที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่ของทุกๆคน ถ้าท่านจะสร้างอาคารใหม่ ท่านจะพัฒนาอาคารเดิม อยากให้ใช้เกณฑ์อาคารเขียวเป็นหลัก ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ซึ่งลงทุนไม่ได้มากนักนะครับ แต่ใช้ความมุ่งมั่นที่สูง ที่จะทำให้เราสามารถรอดพ้นจากภยันตรายของภาวะโลกร้อน และเราจะมีอนาคตที่ดีด้วยกันทุกคนครับ